เดี๋ยว เดี๋ยวช่างใจจะพาเพื่อนๆมาชมวิธีการ ถอดเปลี่ยนยางนอกรถจักรยานยนต์ แบบที่ไม่ต้องถอดถอดล้อออกมานะ ตัวนี้เป็นยามาฮ่าฟีโน่ครับ เปลี่ยนยางนอกครับแต่เราก็ยังไม่รู้หรอกว่ายางในมันรั่วด้วยหรือเปล่าแต่ยางนอกมันโล้นมาก เดี๋ยวมาดูวิธีการ ของเรากันนะครับ ลำดับแรกเลยเราต้องปล่อยลมยางออกก่อน ปล่อยลมยางออกให้หมดเลยนะ หาอะไรก็ได้มาแย่ วาล์วกันย้อนครับหรือว่าจุบจุบลมครับ เนี่ยเป็นวาล์วกันย้อน กันลมย้อนออกเราถ้าถ้าเรากด ถ้าเรากดหาอะไรมากดเนี่ย ลมจากด้านในมันจะไหลย้อนออกมาได้ เสร็จแล้วให้เราคลายน็อตตัวนี้นะน็อตเบอร์สิบสอง คลายออกมาเลยครับ ตอนถัดมาแล้วก็เราจะบีบ ยางนอกให้มันตกขอบให้มันหลุดออกจากกระทะล้อนะ ต้องใช้แรงเยอะอยู่พอสมควรนะจุดนี้ บีบ เสร็จแล้วให้เราใช้ น้ำครับน้ำเนี่ยเป็นน้ำที่ผสมซันไลต์นะน้ำที่ผสมซันไลต์มันจะมีฟอง ฉีดฉีดไปที่ขอบล้อครับ ให้รอบเลย ด้านหนึ่งด้านนี้ก็เหมือนกันนะ ด้านนี้ก็บีบ บีบมันลงขอบ โอ้แน่นมากครับ บีบมันลงขอบต้องใช้แรงเยอะอยู่พอสมควรนะแล้วก็ หล่อลื่นด้วยน้ำ ลื่นด้วยน้ำครับ ลงขอบแบบนี้ จากนั้นเราค่อยค่อยงัดนะครับค่อยงัดยางออกมา แล้วแต่คนสะดวกนะงัด บางคนก็สะดวกงัดออกมาจากทางนี้บางคนก็สะดวก ไปอยู่ด้านนู้น แต่ผมจะสาธิตด้านนี้นะ ผมสะดวกด้านนี้ สะดวกด้านนี้มากกว่าครับ เอายางออกมาให้มันหลุดขอบล้อแล้วก็ ค่อยดึงยางในออกมา ยางในก็พยายามปล่อยลมออกให้หมดเลยนะ ผมสงสัยว่ายางในนี่จะรั่วด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปเช็คปล่อยลมยางในออกเสร็จเราคล้อง ยางในออกไม่ด้านนู้น แล้วก็แล้วก็หมุนล้อนะครับ หมุนล้อ ยางในก็จะหลุดออกมา โอเค ถัดมาเราจะเอายางนอกออกโดยการดัน อย่างนี้นะ ดันกลับไปคืน คืนกลับไปคืน ไปคืนครับ แล้วมาด้านนี้ ถ้ามันไม่มียางในมันจะทำงานง่ายครับด้านนี้ แต่ถ้าเรางัดงัดทั้งทั้งตอนที่มียางในเนี่ย มันจะทำงานยาก โอเค เสร็จแล้วก็ค่อยดันยางนอกออกมา ดันก็หล่อลื่นด้วยครับ หล่อลื่น ดัน โอเค อืมได้แล้ว ยางนอก นี่เป็นยางนอกเส้นใหม่ครับเส้นใหม่ที่เราจะใส่แทน เส้นเส้นนี้ เหมือนเดิมครับ ยัดยัดจากทางนี้นะครับ ไปครับ หันเข้าไปครับโอเค เสร็จแล้วก็ ค่อยเอาเข้าครับ ในด้านนี้มันทำงานยาก ที่มันแคบ โอเค เอาเข้าไปให้หมดเลยนะ สองด้านเลย ได้ละ เสร็จแล้วมางัดทางนี้ออกครับ โอเค เดี๋ยวเติมลม เช็ครั่วยางในก่อน เพื่อความชัวร์ครับ ความชัวร์ เช็ครั่วครับ จุ่มลงไปในน้ำ ถ้ามันรั่วมันจะมีฟอง แต่ถ้าไม่รั่วก็แล้วไปครับ ไม่รั่วก็ไม่เป็นไร แต่ก่อนใส่เราควรจะเช็ค เช็คให้ดีนะ โอเคครับไม่มีการรั่วครับ แล้วเราเรากลับเอาไปใส่ในตัวรถคืนครับ ปล่อยลมออกให้หมดเลยนะ เนี่ย ตรงนี้มันจะมีวาล์วกันย้อน หาอะไรแย่เข้าไป แย่เข้าไปแบบนี้แล้วก็บีบบีบยาง เพื่อไล่ลมออก ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะ โอเค ต่อไปก็คล้องยางในเข้าไปในตัว ตัวรถนะครับแล้วก็ม้วนม้วนล้อ ชึบมันก็จะพายางเข้าไปอยู่ข้างใน ฉะนั้นเราก็ค่อย ติดตั้งยางในเข้าไปในยางนอก ใส่จุบลมก่อนนะ พอจุบโผล่แล้วก็ล็อก ล็อกน็อตไว้นะอย่าให้มันหลุด อืมนี่ แล้วก็ค่อยไล่ ไล่ยางในเข้าไปในในตัวกระทะล้อ ตัวยาง จากนั้นค่อยรีดอย่างอย่างนอกเข้าไปใน ในตัวล้อแม็ก ครับ รีดเสร็จแล้วก็งัด อย่างที่บอกครับ งัดจากด้านนี้มันทำงานง่ายครับ เพราะมีมันมีพื้นที่ให้เรา ทำงานเยอะ เยอะกว่าด้านด้านท่อนะ ด้านท่อไอเสียก็ทำได้เหมือนกันครับ แต่มันเป็นที่แคบ มันจะยากครับ ทำงานลำบาก โอเค เสร็จแล้วก็เติมลมครับ เติมลมแล้วก็ล็อกน็อตตรงนี้ ให้แน่น ปิดฝาตัวเติมลม จบข่าวครับ